ねえ。
สวัสดีครับร้านอ.รุ่งเรืองพาณิชย์นะครับ อันนี้เราก็
見て。
มาดูนะครับตัวโรตารี่นะครับขนาด 3.4 เมตรนะครับ ตัวนี้คุณลุงนะครับเขาใช้ รถไถนะครับ เป็นยี่ห้อมิตซูบิชินะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 30 แรงนะครับ แต่ว่ารถไถญี่ปุ่นกับแรงรถไถญี่ปุ่นกับแรงรถไถไทยนะครับ แรงไม่เท่ากันนะครับ ของญี่ปุ่นเขาบอกไว้ 30 แรงนี่มัน ถ้าเทียบกับแรงไทยนี่ ตัวโรตารี่ชุดนี้ไปใช้ของไทยไม่ได้นะครับ 30 แรง
我慢できない。
ต้องใช้ 50 แรงขึ้นไปนะครับ
父さん、今買ってきてください。
อันนี้ ลุงก็ลองทดสอบการพับนะครับพับเก็บเพื่อในการวิ่งในทางสาธารณะนะครับ มันจะวิ่งสะดวกนะครับ คือสามารถพับได้ทั้งขวานะครับ สมมุติว่าเราเก็บงานต้องการพับปีกซ้ายก็พับปีกซ้ายนะครับ ในการเก็บงานของญี่ปุ่นนี่เขาจะ พรวนกันช้าอย่างแบบนี้นะครับทุกที่นะครับ คือไม่ต้องตกใจว่าบางท่านอาจจะติดนะครับว่าช้าแบบนี้ไม่ทันกินนะบ้านเรานี่จะพรวนกันอย่างไวนะครับ อันนี้เขาเก็บรถดินเขาละเอียดมากนะ ถ้าแห้งออกมาเนี่ยจับมาในดินนิ่มมากนะ ละเอียดคือละเอียดยิบเลยครับ ตีเขาจะค่อยๆขับอย่างเงี้ยตีไปเรื่อยๆนะครับ ถึงช่วงที่เขาไม่ได้ทำนาเดือนหนึ่งเขาก็มาพรวนครั้งหนึ่งนะครับ ก็ใช้โรตารี่ พรวนเก็บหญ้าพวกหญ้าที่ขึ้นก็จะปั่นเป็นปุ๋ยสดนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ